นักลงทุนเพื่อการเดินทาง ช่อง Techini ให้ความรู้เรื่องการเงินและการลงทุน ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกดหัวใจแล้วฝากกดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์แท็กเพื่อนมาฟังได้นะคะ วันนี้เตจะพามาดูภาษีหักณที่จ่ายของปันผลหุ้นแต่ละประเทศนะคะ จริงๆ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะสำหรับนักลงทุน ถ้าเกิดอันนี้มันนอกจากค่าธรรมเนียมแล้วนอกจาก ค่าเทรดเนาะมันก็จะมีภาษีที่เป็นต้นทุนอีกอันหนึ่งที่นักลงทุนต้องเป็นผู้จ่ายอะค่ะ คือถึงแม้ว่าเราจะได้ปันผลก็มีภาษีหักหน้าที่จ่าย บางประเทศก็คือพอได้ปันผลแล้วยังต้องเอาไปรวมกับภาษีรายได้ด้วย ซึ่ง อันนี้ก็คือแล้วแต่ประเทศเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละประเทศหักภาษีณที่จ่ายของปันผลหุ้นเท่าไหร่ค่ะ แต่จะพาทุกคนไปดูภาษีหักณที่จ่ายของปันผลหุ้นนะคะ แต่ละประเทศว่าประเทศไหนมากน้อยยังไง เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราเป็นนักลงทุนนะคะ ภาษีปันผลหุ้นและค่าธรรมเนียมเทรดก็เป็นต้นทุนอันนึงที่สำคัญมากที่จะทำให้เราได้กำไรมากน้อยเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เป็นต้นทุนที่เราที่เป็นนักลงทุนต้องรู้ค่ะ ซึ่งหลายประเทศก็มีทั้งภาษีหักหน้าที่จ่ายอย่างเดียวแล้วไม่ต้องไปรวมกับรายได้ หรือหักภาษีณที่จ่ายแล้วยังต้องเอายอดปันผลไปรวมกับรายได้รายปี อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศเลยนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยว่าประเทศไหนบ้างคิดภาษีหักณที่จ่ายก่อนที่จะโอนเงินปันผล เข้าพอร์ตเรา เท่าไหร่กันบ้างค่ะ แต่พาไปดูฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ก็เป็นประเทศหลักๆเนาะที่คนนิยมไป ลงทุนกันนะคะ ก็ทั้งหมด สิบสี่ ประเทศนะคะ ฝรั่งเศส สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อเมริกา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แคนาดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัสเซีย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวีเดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนเธอร์แลนด์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฟินแลนด์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และพาไปดูฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวาก็จะมีจีน สิบเปอร์เซ็นต์ ไอร์แลนด์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดนมาร์ก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน สิบเปอร์เซ็นต์ อินเดีย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฮ่องกง ศูนย์ หนูแต่ยังไม่เคยไปลงทุนหุ้นฮ่องกงก็เลยไม่รู้ว่าเขาไม่เก็บภาษีหักหนักที่จ่ายนะคะ และสวิตเซอร์แลนด์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่แต่พาคุณไปดูแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ ประเทศในยุโรปส่วนใหญ่ก็จะเก็บภาษีสูงมากเลย เพราะว่าจริงๆ อย่างสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ฟินแลนด์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สวีเดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แคนาดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเดนมาร์ก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอร์แลนด์ใช่ไหมคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ประเทศพวกนี้ค่ะ ที่จะไปลงทุนก็ปันผลเขาก็จะสูงกว่าประเทศที่เก็บภาษีนะที่จ่ายไม่เยอะ ซึ่งบ้านเราเองก็เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้คือถ้าเกิดเราจะไปลงทุนที่ต่างประเทศ หรือจะไปลงทุนที่ประเทศไหน อันนี้เราก็ต้อง มีความรู้เรื่องนี้ประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายก็เป็นต้นทุนอันนึงสำหรับนักลงทุนที่จะทำให้เราเหลือกำไรมากหรือน้อย อันนี้ก็เป็นจุดอันนึงที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครจะตัดสินใจเรียนรู้เรื่องการลงทุนก็ต้องเรียนรู้ทุกด้านเลย เพราะการลงทุนจริงๆมันก็มีหลายแง่มุมที่ทำให้เรามีทั้งได้โอกาสและคุณอาจจะเสียโอกาสถ้าคุณไม่มีความรู้นะคะ เพราะการลงทุนทุกสินทรัพย์ไม่มีสินทรัพย์ไหนที่ลงทุนแล้วได้กำไรอย่างเดียว ทุกสินทรัพย์ในการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณไม่ลงทุนก็เสี่ยง เพราะว่าปัจจุบันเงินเฟ้อสูงมาก เพราะฉะนั้นมีความรู้ปิดความเสี่ยงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พาไปดูภาษีหักหน้าที่จ่ายปันผลหุ้นของแต่ละประเทศนะคะ ใครที่เพิ่งได้ดูครั้งแรกก็คอมเมนต์คุยกับเตได้นะคะ ส่วนใครที่มีความรู้อยู่แล้ว หรือลงทุนหุ้นประเทศอื่นที่จ่ายปันผล สูงกว่านี้ก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์คุยกับเตได้นะคะ เพราะเตเองก็ลงทุนในหุ้นไทยแล้วก็หุ้นต่างประเทศหลายประเทศเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเตก็เลยเอาความรู้เรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายมาแบ่งปันทุกคนค่ะเผื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ